สบายดีพ่อแม่พี่น้องลรเอฟซีทุกๆคนเนามาพ,มาพกกบมาพอกับซาลาศิลเก่าเสียงเคยเนาะพี่น้องเมื่อนี้ซาลาสิภาพพี่น้องไปขึ้นเฮื่อนเจ้าปู่อยู่เพื่อนเพิ่นเห็ดใหม่กุญเลรเนาะพี่น้องเพื่อนเจ้าปู่ตาเมื่อนี้คือเมื่อขึ้นเพื่อนใหม่เมื่อนี้ซาลาสิภาพทุกๆคนมาพบมาพอกับซาลาศินเก่าเสียง

พี่น้องวงมุ้งมงค่างเครื่องพี่น้องอันนี้ขบวนม้งเครือองไรทุกโอกาสขอฟังสุดทั้งเสียงจากทีมงานหมอลรม้อนกันแล้วกันโปรดให้เขียนใบประกาศมาท่างหลังคุณมาอรู้นะพี่อันนี้อันนี้ท่านด้านหน้าเนี่ยก็เนี่ยโว้ชไว้ไม่ว่าเราเป็นแหนะผัวกันก็ได้เด้หน้าเวทีเนาะพี่น้องเว่าลังลังหันหมอรมเหลืองเนาะพี่น้องมาเบิ่ง ตีก็ไก่ที่หลงข่าไม่สามันบาทกาผีเขาไม่ใส่อันนี้เข้ามาจ่อเลยกอยู่ด้านลังเวทีก็เพลงพุดเนืไปเอกันุ่งกลางคันเลยไปเอกไปเอกว่าลำเลือกกับนุ่งนุ่งกัเกงกลางคันเลยป้าฮะ จะมากจะมากร้องเพลงเชียวฮัลโหลมันรักกูมาวน่เพื่อนดไหมฮัลโหลโอ้ยหักไปมากฮัลโหลโอ้ยกูได้ชมาประกวดวันนี้อบ่เลยฮัลโกดกรดมาสียกันรเด้อทัเจ้าเด้อพูลยม่ละดาโอบอ้ยพี่องเ ีิราดากอติสมาเอกมอลํำเลื่องพี่น้องติับปอได้ทังเลยอยังไม่พูดท่นถึงแบใครอยู่นะจงบมันกำลังแต่งโตเนาะเนี่ยิราดาเปิ่งตาตาเป็นมั่นเลยพี่น้องหัวหบได้อยทกดาเอกลังแข่งกันเจ้ามาจะมาไแ้มาตอขั้นสวคโอ้โถจะกอดอะไรล้ว นางตะีางบวด้มากคุณผู้สารใส่แบบนพี่น้องบ้านสบายีเจ็บแถวแม่น่งให้ถายรถกี่ร่วง้าเป็นร่วงตาเปม่เป็นนางเอกบ่แม่เป็นเนียงสนับักหัจากบ้านไรเอไเป็นพระเอกตอนนี้เขากำลังมาจอหลึกอยู่เบืองลังเวทีพระเอกมอรเลื่องน้อยพี่น้องบเา ในันก็นคือเป็นแม่ยิงเนาะพี่น้องที่เปินกำลังแต่งกายเป็นทางเครื่องหรือว่าเป็นอันเป็นนังเอกเป็นส่วนประกอบที่เป็นแม่ยิง่งคนสีแต่งกายอยู่ข้างในแต่สาวลาห์ไ่ได้เข้าไปเราไม่นะสาวลาห์อยู่ด้านด้านทางเวทีเนาะคือเปินกำลังแต่ง มีผู้กระปิดละได้เบ่งตาจ้องตาเป็นมันเลยอันนี้าวตนกเลับเบองอันข่มีกข้าอยู่สูงๆเป็น้นไหนเด้ดบื้องโอ้ินได้แต่โกข้าวโคกต้อโคกอาตั้มตบอมน่ะเปลกาต้นสูงอันกนี้ฮสางพันห้า เียพี่น้องเอ๋ยไปไปไปแกเยี่ยมชาเมืองก็าวขาบ่นเมืไทยต่างบ้านที่เทานึ e. right. yeah. Yeah. ่งไก่พุนแล้วนี่กะเกี่ยวแคมสัแคมสั อาบาดอกกิ่งบัวบานไม่ร้านสวยท่านใครยิ้คงจำเจอปาท่านหรลันฟองผมเย็นน้องดอกกล้วยลำน่าใจโบราณนี้มูวอาการทางนั้นบอกเคยว่าเด่นออกบอกเลยและจุดประสงค์ของสวยกลายเป็นหนาวดวงใหม่ท่าดังแล ขอวิมอนตัวกาให้ตั้งเื่อน้ำมาก่อนนี่แล้ววันใสมาขออ้อนให้ือจำเน้เอาไว้เพ่นตังหทางใจไปมาให้จิบอัน ือมาเบิ้งทางลัางเวทีเบิ้งการแสดงของการแต่งโตนำเนาะพี่น้องราบ้าบ้าดสิที่มองเจอหมอบอกกาพูเนื้่เสียเงแล้วสี่บนนาบเทานักเรบอกเาคอยว่าลูกเข้ามอยากเที่ยวในใดคอยว่าสมว่าเด็เลเจ้าบหมั เมื่อใดกับไปเดิอไปเดินมาสิควัยบุกบกบ้านทีสาเฮ้อ,อนีโว่านก็ตื่นว่นนอะรกคลิปนี้ซาลกสบซดมลาพระจาาพี่น้องไปเพียงทนนี้เลยเนาะฝากกุไลกุเซ โาบตะไข่เนี่เด้อพี่น้องทำขึ้นนี่สารากัสีผ้าพี่น้องมาเลาะบุญคำแหงเต็มหมักเต็มอิ่มเลยเนาะพี่น้องเห็นภาพบรรยากาศบุญบั่นคำแหงเลยสาราก็สิผ้าเมื่อก่อนพี่น้องเดียวเมื่ออื่นเท่าสิมาใส่บาตรอย่างน้ำเนาะก็มีอาหารการกินค่ ขายหลากหลายชนิดนอพี่น้องบ่ววบข่าหนุ่มข่าต้มทางนี้ก,ก็คือการเสี่ยงโชคหรือว่ายิงหนุ่มปงแม่น้องเวกกำลังซื้อห้า50เมื่อห้า50เมื่อแล้วนอพี่น,อ<าด>นออ้องโอ้ยนอเอออ่ะแล้วก็ออกสี รุ่นบรมีในการฟออนุญ่านาปินนอเออแสนสาวพันกิบเปิดกระดิ่อุ้ยเปิดดีแต่ดีแต่สากใจกว้างขอบู่เด็ดีเจ้าดังสากเจกว้างขอจำของนอเอออาสว่าในในนออันนี้บนเรื่องม่อกูบายยันกันน